สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากนะคะสำหรับใครที่ชอบนะ ชอบของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นเลขวิ่งนะคะ จะเป็นเลขวิ่งอของ อกองประมูลอะนะคะ นั่นแหละ แล้วจ๋าก็เอาแนวทางมาฝากส่วนนะคะ เลขชุดนี้นะ เดี๋ยวก็อั้นก็ให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่กันก่อนนะคะ ดังนะอ่ะดังแล้วก็ค่อนข้างนะคะ ที่จะมาแรงส่วนนะที่บอกไว้ว่าอ่าเลขเลขวิ่งของ อ่าแอดหนุ่มเชียงใหม่อ่ะจะเป็นทั้งเลขวิ่งจะเป็นทั้งเลขอ่าชุดสองตัวนะคะสี่ชุดเลยใครที่รอนะคะใครที่รออยู่เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะคะว่าวันนี้นะวันนี้จะมีชุดไหนบ้าง ส่วนเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งฟ้าผ่า อ่าอันเนี้ยนะคะใครที่เป็นคอวิ่งสายวิ่งจริงๆน่ะต้องลองนะคะต้องลองแล้วก็ต้องดูนะ ส่วนนะคะที่บอกว่าเพจเลขประมูลกองฉลากนะคะโดยแอนหนุ่มเชียงใหม่นะเขาให้เลขตัวนี้มากับเลขชุด สองตัวทั้งหมดสี่ชุดอ่ะอ่ะอันเนี้ยนะคะ ให้มาตัวไหนอ่ะแล้วให้เพื่อนๆไปจับดูส่วนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นฉบับทั้งหมดก่อนแล้วถ้านะคะ ชอบตัวไหนนะชอบตัวไหนให้จับได้เลยแล้วก็ระวังเลขมันจะอั้นด้วยเดี๋ยวจ๋าจะจับให้ดูนะคะถ้าหากว่า เลขวิ่งของแอดหนุ่มเชียงใหม่ให้ชุดนี้มานะคะเราแอดหนุ่มเชียงใหม่เขาเน้นตัวนี้มาแล้วอ่ะ แล้วจะมีชุดอื่นอีกไหมซึ่งถ้าเลขเนี้ยนะคะให้ระวังอั้นอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นเลขตัวไหนนะคะมาดูกันเดี๋ยวดูดูสรุปตอนท้ายด้วยนะคะว่าจะสรุปตัวไหนให้นะ มาเริ่มกันที่นะคะอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะงวดนี้ให้มาห้าแปดนะคะแปดเก้า แปดสอง ห้าหนึ่ง ศูนย์หก เก้าหนึ่ง สี่หก ห้าศูนย์และก็เก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์นี้เจ้าไหนก็ยังคงติดอยู่นะคะรัฐบาลหนึ่งมีนาคมหกสี่นะคะบนสามเก้าแปดล่างสี่หกนะอันนี้นะคะจะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นส่วนนะคะอ่ะใครชอบชุดนี้นะคะจัดได้เลยชุดสามตัวสองตัวนะคะเยอะแต่ชัวร์นะคะชัวร์จริงหรือเปล่างวดที่แล้วเข้าหกศูนย์สามนะคะอ่ะสำหรับนะคะชุดนี้นะโดยนะคะบางดันแอมเนมเนาะเข้าข่ายว่านะคะให้แม่นเข้าทุกงวดเลยนะคะรัฐบาลงวดนี้สามหกเก้านะสามหกกับหกเก้านะคะ ต่อมานะคะอ่ะชุดนี้นะคะน่าจะมาครบบนนะคะลองดูเนาะงวดนี้นะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะชุดสามตัวและสองตัว ชุดนี้นะคะใครที่ชอบและก็ติดตามอยู่ก็จัดได้เลยนะคะแผนแผนพารวยเนาะให้มาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามนะเน้นๆงวดนี้ล่างหางเดียวเท่านั้นนะคะวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมนี้ ชุดนี้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับของระเด่นนะชุดเต็มนะคะทั้งบนเลยและล่างก็ยังไงก็ลองลุ้นกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันในงวดนี้ ส่วนนะคะ อ่า แอดดุยนะคะแอดดุยงวดนี้ให้มานะคะ ห้า สอง เก้า สอง ห้า หกแล้วก็เก้า หกเบิ้ลนะคะสอง สอง หก หกด้วย ต่อมานะคะแม่น้ำหนึ่งนะงวดนี้นะคะจะฟันขนาดไหนนะคะก็ฟันหกเลยนะคะหก สองเนาะหก เก้า สอง เก้าแม่น้ำหนึ่ง หก สอง เก้านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขนาดไหนนะคะจะแม่นไหม อ่ะชุดวิ่งฟ้าผ่านะคะวิ่งฟ้าผ่างวดนี้นะคะห้า เจ็ดนะคะ ต่อมานะคะเลขชนะนะคะเลขประมูลกองฉลากเนาะ ใครที่เป็นคอวิ่งนะคะสำหรับนักวิ่งนะวิ่งแปดได้ตังนะคะห้ายังคงอยู่นะวันนี้นะคะแอนหนุ่มเชียงใหม่ต่อมานะคะทะเลใจนะคะเม็ดเดียวเจ็ด หก สองฟันหก สองเลขฝันนะคะสอง สองอ่ะนะคะหก สอง สอง หกนี่ค่อนข้างนะค่อนข้างหลายเจ้าหลายสำนักเลยที่ให้มา ต่อมานะคะเลขดังนายกนะนายกรัฐมนตรีนะคะคนที่ยี่สิบเก้าอยู่ในวาระยี่สิบเก้านะคะอ่ะตัวเลขนะคะอายุหกสิบเจ็ดนะคะหกหกหกเจ็ดนั่นเองก็จัดไปรอลุ้นนะอ่าอันนี้นะคะแอดดุยนะคะก็ให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็อยากเอามาให้ดูซ้ำๆนะคะก็อย่าลืมนะคะเน้นห้า หกกับเก้า หกนะอ่าอันนี้นะคะก็ยังคงไปติดเลขเน้นเลยนะคะ ต่อมาบนตรงๆนะคะสองตัวนะคะสาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง ศูนย์นะอ่า มาสรุปกันนะคะมาสรุปเนาะถ้านะคะอย่างแอดหนุ่มเชียงใหม่เนาะให้ตัววิ่งมานะคะหลังจากที่ว่าแอดหนุ่มเชียงใหม่ให้มานะคะตั้งแต่งวดหนึ่งกุมภานะว่าสามกับเจ็ดยังอยู่มันก็เข้าทั้งสามและเจ็ดนะคะสาม เจ็ดบนแล้วก็เจ็ดล่างใช่ไหมสิบหกกุมภานะคะบอกว่าศูนย์กับสามยังอยู่อ่ะก็ยังคงเป็นศูนย์นะคะศูนย์ สามบนนะคะศูนย์กับสามบนแล้วก็สามล่างนะ วันนี้นะคะ หนึ่งมีนาเนี้ยแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะบอกว่าห้านะคะยังอยู่ถ้านักวิ่งจริงๆอ่ะวิ่งแปดแล้วได้ตังค์นะคะส่วนนะคะเลขสี่ตัวของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะ ให้มาน่ะ จริงๆทั้งหมดนะให้มาสี่ หก แปด สาม แปด ห้า ศูนย์ เก้าส่วนศูนย์ เก้าเนี่ย จากคลิปที่แล้วนะคะ ศูนย์ เก้าเนี่ยจะเป็นเลขที่ค่อนข้างที่ว่าหลายสำนักอะให้มาใช่ไหมอ่าแล้วถ้าแปดกับห้ายังอยู่มันก็จะเป็นนะคะแปด สามกับแปด ห้าแต่ถ้าเอาตรงๆเลยก็คือแปด ห้าอ่าแล้วถ้าแปด ห้าเนี้ยนะคะเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบก็ให้จัดนะคะส่วนนะคะทั้งหมดในคลิปนี้นะที่จะบอกไว้ว่าอ่าเดี๋ยวก็อั้นนะคะเลขล่างสอง เก้า หก เก้าแล้วก็กันไว้ก็คือหก สองกับอืมหก ห้าอันเนี้ย อันเนี้ยนะคะ ถือนะถือว่าอืมก็ เป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะสวยนะค่อนข้างที่จะสวยนะสอง เก้ากับหก เก้าใช่ไหมสอง เก้ากับหก เก้าแต่หก สองนะคะกับหก ห้าก็เป็นเลขสวยเช่นกันนะคะเลขสวยอ่าซึ่งถ้าไปชนกับเลขแอดหนุ่มนั่นก็คือจะเป็นเลข อ่าห้าใช่ไหมอ่าอันนี้ห้าถ้าหากห้านะคะ ถ้าเลขจะอั้นจริงๆนะคะถ้าหากเป็นห้าเนาะก็จะเป็นหก ห้าอ่าอันนี้นะคะก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆส่วนนะคะ อ่าเจ้าอื่นๆนะคะก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบไหมนะคะจะชอบไหมก็ถ้าอย่างแม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะคะจะฟันหกนะถ้าฟันจริงๆก็คือหก สองนะหก เก้ากับสอง เก้าเนี่ยมันก็ไปชนกับเลขเดี๋ยวดังเดี๋ยวอั้นอีกนะคะอันนี้ก็เลยฝากไว้นะคะดังนั้นนะคะทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลนี้นะคะเอาต้นฉบับไปดูแล้วจากก็สรุปให้แล้วก็ยังไงถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ว่ากันนะคะผิดถูกไม่ว่ากันเนาะยังไงสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ